ครับ สวัสดีครับ ก็มาที่ตลาดนัดนะครับ คลิปที่สามนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ชินมากเลยครับ เป็นนาฬิการูปปลานะฮะ เหลืออีกสองซอยครับ อันนี้เป็นช่วงท้ายๆตลาดคนไม่ค่อยเยอะนะครับ หัวตลาดคนจะเยอะหน่อย นะฮะ นี่ครับ ได้ไปแล้วครับ งานนิดหน่อยครับ ได้ Matchbox Hot Wheels ครับ กับ งานเซรามิก <laughs> หลุยส์วิตตองครับ อืม โอ้ คล้ายๆเป็นเหมือน face shield ครับ ชิ้นใหญ่นะ ห้าเหรียญ face shield ด้วย three for ten ชิ้นละห้าเหรียญ สามเหรียญสิบครับ โอ้ ร้านนี้คนลุมเยอะฮะ น่าจะเป็นของเล่นนะ งานทั่วไปนะครับ Mix up ค่อนข้างประเทศออสเตรเลียนะครับ เขาจะมีตลาดนัดแบบนี้นะครับ อ่า ตามหัวมุมเมืองใหญ่ๆของ ที่เนี่ยครับ เขาจะมีแบบนี้ครับทุกวันอาทิตย์ ยิ่งไปทางต่างจังหวัดนะครับ เคยไปเยี่ยมทางบ้านญาติต่างจังหวัดนะฮะ ออกไปหลายร้อยกิโลเนี่ย ไอ้นั่นนะจะเจองานที่แปลกๆนะฮะ งานแปลกๆ งานหายากๆเยอะเลยครับ งานเกี่ยวกับพื้นวิถีชีวิตของเขาครับ อุปกรณ์การเกษตร ของที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันเมื่อก่อนนะครับ และที่ไม่ได้ใช้แล้วจะเอามาขายครับ แต่ถ้าอยู่แถวโซนใกล้เมืองก็จะเป็น งานค่อนข้างเป็นงานใหม่ครับ โซนนู้นไม่เดินฮะ เพราะไม่น่าจะมีอะไรมากครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปร้านที่ได้ของมาครับไปดูอีกทีหนึ่งฮะ ว่าเขายังมีของอยู่ไหม แล้วก็เดี๋ยวต้องไปซื้อ หมูสะเต๊ะร้านคนไทย แล้วก็ ซื้อ แผ่นรอง ที่จะใช้ใส่ในหม้ออบลมร้อนครับ ร้านคนไทยเหมือนกัน นะฮะ เดี๋ยวจะพา ลัดดูซอย ซอยละลายซับครับ <laughs> จะพาลัดดูอีกซอยหนึ่งนะ ซอยที่เขาขายของ ของแร่ๆเยอะๆครับ ซอยหน้าเนี่ยนะครับ นะเมื่อกี้ก็ซื้อจากร้านนี้ไปนะ <laughs> น้องบัวน่ารักครับ งานของเก่านะครับ มัน มันอยู่ที่ว่าเราเห็นอะไรแล้วมันถูกโฉลกกับเห็นแล้วชอบครับ ถูกแพงไม่มีนะครับ อืม ชามซูชิห้าเหรียญครับ เดี๋ยวจะมา ถือว่าใช้ได้นะห้าเหรียญ เป็นกล่องซูชินะครับ มีหลายกล่องนะ ดูกีตาร์ตัวนี้ครับ เดี๋ยวกลับไปซื้อสามชามซูชิครับ คล้ายๆเหมือน ของร้านฟูจินะครับ ซื้อไปสักสองชิ้น ห้าเหรียญแค่ร้อยเดียวฮะ อืม ถังน้ำแข็งตัวนั้นเก่าใช้ได้นะครับนะ ที่เป็นรั้วนะฮะ ตัวนี้ครับ two dollar three for five ชิ้นละสองเหรียญสามชิ้นห้าครับ เอ่อสาวเวียดนาม อือหือโต๊ะลายฉลุนั้นก็สวยครับ ตะเกียงครับ เก่าแท้เก่าจริงครับตัวนั้นตะเกียงตะเกียงร้านนะ แต่มีไว้เยอะแล้วครับ มีไว้เยอะแล้วก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะเห็นนะหมูพวกนี้เขากินเมื่อกี้ครับ มาจากร้านคนไทยครับ สองเหรียญครับ อันนี้ก็สองเหรียญ ใส่เทียน แมวนั่นน่ารักดีนะครับ สงสัยจะต้องโดนแล้ว เป็นลายไม้เขียนมือครับ เอลวิส เพสลีย์ หนังสือเพลงครับ How much you put for the cat? How much for the cat? <laughs>
This one?
The cat, yeah.
Two dollars.
Uh, this one too?
One dollar.
Okay, I take that. นี่เป็นงานบาหลีนะครับ งานแกะ This one the bones or
That's a bone.
Yeah. งานแกะกับสองเหรียญก็ถือว่าสวยครับแต่ว่าผมมีงานที่สวยกว่านี้ Okay, grab that for me and look for something else. Oh, stamp Star Wars. โอเคครับ และได้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยว กลับไปบ้านแล้วก็ได้อะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ขอบคุณครับ